กินข้าวกันเราเพื่อนนะ ซีฟู้ดกับกุ้งเราเพื่อนนี่วันนี้นี่เพื่อนกุ้งโอ้เข้ามาใกล้สิ กุ้งเพื่อนกุ้งกุ้งกุ้ง โอ้ตัวใหญ่เลยเพื่อนนี่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราเพื่อน จิ้มซีฟู้ดเราเพื่อนนะแล้วก็ นี่ ปลาทูต้มส้มเพื่อนโอ้โหสดน้ำเพื่อนนะสุดยอด เราเพื่อนกินกุ้งเราเพื่อน กุ้งกับซีฟู้ดเพื่อนเนอะ ใช่ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดเราเพื่อนนะ กุ้งลายแดงเพื่อน ตัวใหญ่ เนื้อแน่นเพื่อนนะกุ้งนี้ไม่ต้องห่วง เนื้อสุดยอดเลยเพื่อนนะเนื้ออย่างแน่นเลย อืมเพื่อน นี่เป็นใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปเพื่อน อืม อืม ทั้งตัวเลยเพื่อน อืม เพื่อนนี่ทั้งตัวเลยนี่เพื่อนอืม อืม อืมอืม เพื่อน ใบตำมั่งเพื่อน แกงก็ใบตำมั่งเพื่อนนะ อืม อืมอืมอ่า ร้อยเหรอ อ๋อ สุดยอดแล้ว ใช้พลังงานเยอะเว้ยทำงานเนี่ยอยากกินก็ต้องกินให้มัน พอได้เว้ยเนาะ บางวันก็ มีกินบางวันก็อดเพิ่มธรรมดามันเวียนกันไป สลับกันไป อืม ใส่ข้าวไว้กันแบบ อืม อืมแบบนี้ หมอบอกว่าทางตรงเบื่อเนอะไม่ต้องออมเลย อืมอืม อืม อืม เป็นเลยสิอืมฝังสุดๆอืม อืม สดน้ำปลาทูด้วยครับ อืม ปลาทูผม ปลาทูตำส้มเลยนะอืม เป็นเมนูที่เอามาตามกันนะบอกเลยปลาทูตำส้มอืม อืม อืม เนื้อมันโอ้โหแบบนี้อย่างแน่เลยกุ้งเล่นี่สุดยอดเลย กุ้งอันดามันเหมือน กุ้งทะเลอันดามันเหมือน อืม อืมเพื่อน อืม อืม อ่า ใบกับมังหรือยักษ์มาเพื่อนอืม กินเหมือนแมงดาเหรอ อืม
สี่นาที
โอเคเพื่อน